ประกาศคะแนนนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครบทุกคนเกมบุกแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด ดาบิด เดเคอา 7.5 เซฟลูกโหม่งของอิซักและจังหวะตามซ้ำของวิลลอกจากนั้นครึ่งหลังปัดลูกโขกของโจลินตันไปชนคานส่วน 2 ประตูที่เสียไปยากเกินจะเซฟไหว ดิโอโกดาโล5มีจังหวะเติมขึ้นมายิงและผ่านบอลแต่ก็ขาดขาดเกินเกินไปหน่อยส่วนการดวลกับแม็กซิแมงเอาอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง ราฟาเอลวาราน 6 เล่นได้ดี 2 ประตูที่เสียไปไม่ได้มาจากความผิดพลาดของเขา ลิซานโดร มาติเนส 6.5 ช่วยบล็อก ช่วยสกัดลูกยิงของนิวคาสเซิลได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งแรก ลุคชอ 5 ภาพรวมไม่ถึงขั้นสอบตกแต่ต้องยอมรับว่าจังหวะเสียประตูแรกเขาหลุดตำแหน่งดันตัวเองขึ้นสูง จนเปิดพื้นที่ด้านหลัง มาเซลซาบิเซอร์ 5.5 แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นทุ่มเท แต่จังหวะสุดท้ายยังขาดขาดเกินเกิน สกอตแม็กโทมิเนสีฟอร์มเก่งจากทีมชาติหายไปหมด แล้วนัดนี้ลืมหน้าที่ตัวเองดันขึ้นสูงจนเกินเหตุทำให้ตรงกลางดูโล่งคู่แข่งบุกมาได้ตลอด อันโตนี่ 6 มีความเร็ว และเทคนิคเรียกฟาวล์จากคู่แข่งได้ แต่จังหวะยิงในเกมนี้ขาดพลังไปหน่อย บรูโน่ เฟอร์นันเดส 5.5 นัดนี้ดูเหนื่อยๆ มีจังหวะเปิดบอลสวยๆ อยู่บ้าง แต่จ่ายเสียก็มีเหมือนกัน พยายามจะเรียกจุดโทษแต่ไม่สำเร็จ มาคัตแรดโฟซีส่วนร่วมกับเกมน้อยมาก แทบไม่มีอะไรให้พูดถึง ขึ้นโหม่งช้าในจังหวะเสียประตูที่ 2 วอลเวกฮอ4ดูจากสถิติคือวิ่งไปทั่วแต่เก็บบอลแดนหน้าไม่ได้ แย่งโหม่งแพ้คู่แข่งทั้งที่ตัวสูงกว่าพลิกบอลไม่ได้ยิงไม่คม ตัวสำรองอองโตนีมาซิยาน 5.5 ยืนถูกที่ถูกเวลาช่วยขวาง ไม่ให้ทีมเสียประตูก่อนโดนลูกที่ 2 มีจังหวะซัดแฉลบเปลี่ยนทางเกือบเข้า เจดอนซานโช 5 ทำได้ดีบางจังหวะ แต่ไม่ได้มีอิมแพคต่อเกมมากนักเฟรดลงช้าไปไม่มีคะแนน วิกตอรินเดเลฟลงช้าไปไม่มีคะแนน ฟากุนโดเปเยตีลงช้าไปไม่มีคะแนน